สวัสดีครับ มาพบกับ HYUNDAI H1 2.5 Limited 3 Sunroof นะครับ ปี 2019 ทีนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 1,290,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยครับฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงเลยครับ ผ่อนงวดละ 21,000 ครับ 72 งวดหรือว่า6 ปี ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่น limited มีหลังคา Sunroof ครับ ผลิตแค่ 300 คันเท่านั้น เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ ไมล์วิ่งน้อยครับ ไมล์แค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้น ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ระบบเบรก AIRBAG ABS รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชน สีขาวสวยงามๆรอบคันครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คมกอยู่ครบหมด เดิมสนิทครับ สภาพป้ายแดง เครื่องเกียร์ปกติ ภายในสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับหลังคา Sunroof ว่าเปิดปิด ปกติพวงมาลัย multifunction cruise control มีจอ มีกล้องถอยพร้อมครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ ปรับออโต้ มีจอที่เบาะแถวสองนะครับ สวยหรู VIP เลยครับ สไตล์ผู้บริหาร ใครได้ไปนี่คุ้มมากครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายบาทเลยทีเดียว เป็นรุ่นพิเศษนะครับ หายาก ประตูเปิดปิดไฟฟ้านะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับ กรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ